สวัสดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Key Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นซีรี่ย์เอาชีวิตรอดกลางทะเลกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย
Never gonna give you up. Never gonna let you go. Never gonna.
กล่องก็จะมีประมาณนี้ เอาไว้ตกปลาเอาชีวิตรอดกลางทะเลก็ประมาณนี้แหละ แกะแต่ว่า ไม่เห็นเหมือนรอบแรก โอ้ เอ๊ะลาวาอะไรวะ น้ำมีตั้งเยอะไป มาเกมเหมือนตกเลเวลยังไงอะ อะไรอะสลามบอล เฮ้ยสลามบอลก็จะมาเนอะ อะไรมีอะไรอีกนะ อ๋อมีดิน ยังไม่มี sapling ต้นไม้เลยทุกคน มีแค่นี้ยังไม่มี sapling ต้นไม้เลย งั้นเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่เจอ sapling ต้นไม้แล้วละกัน ผลสุดท้ายคือไม่เจอ แต่ก็ได้สมุด enchant มา อันนี้น่าจะเอาไป เล่นร้อยวันได้นะ แต่เราจะไม่เล่นร้อยวัน เพราะความจำโทรศัพท์ เอามาก็ไม่ได้ใช้อะไร อู้ทราย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาด เอิ่ม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย